เราทำแบบเดิมซ้ำๆในทุกๆวัน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ในชีวิตของเราจะไม่เปลี่ยน ถ้าเกิดเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ อยากได้ชีวิตใหม่ๆ เราต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราแบบถาวรเลย หลักการง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเราเองผลลัพธ์ในชีวิตของเราก็จะเปลี่ยน ยกตัวอย่างผมก็แล้วกัน เด็กนักเรียนช่างกล ติดคุก ติดยาเสพติด พอผมมีเป้าหมาย ผมอยากจะเป็นนักธุรกิจ ผมก็ต้องหาวิธีที่ทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายมากที่สุด ถ้าเกิดทุกคนอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เพราะนั้นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำเลย ทุกคนต้องมีเป้าหมายก่อนนะ บางคนใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายเลย ใช้ชีวิตแบบผ่านไปวันๆ ยากมากเลยที่เราจะประสบความสำเร็จ ชีวิตเราทิศทางของเรามันจะไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำทุกคนต้องมีเป้าหมายก่อน อยากจะเป็นอะไร อยากจะประสบความสำเร็จแบบไหน มันคิดให้ออก หลายๆ คนอาจจะยังไม่เจอ อาจจะบอกว่าพี่ครับ ผมก็อยากประสบความสำเร็จ แต่ผมไม่รู้อะว่าเป้าหมายในชีวิตของผมคืออะไร อย่างแรกเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไร ดูก็ได้ว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมีความสุขทำแบบเพลินๆทำแบบลืมวันลืมคืนเหมือนที่ผมทำสร้างแฟนเพจเนี่ยผมทำแล้วผมโคตรมีความสุขเลย เสียตังค์ด้วยเสียตังค์จ้างพนักงาน เสียตังค์ค่าใช้จ่ายต่างๆ และผมก็เสียเวลาด้วย แต่สิ่งที่ผมทำคือผมโคตรมีความสุขเลย ผมเห็นน้องๆก็พิมพ์มาคอมเมนต์มา inbox มาว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลง บางคนติดยาเสพติดทักมาหาผม ผมบอกวิธีไปทุกคนก็เปลี่ยนแปลงได้เขาเลิกยาเสพติดได้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยแหละมันคือความสุขในชีวิตเพราะนั้นถ้าเกิดเราหาเจอว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมีความสุขต่อให้ไม่ได้เงินก็อยากจะทำเพราะนั้นถ้าเกิดว่าหาแบบนี้เจอเมื่อไหร่นั่นแหละสามารถเอามาเป็นเป้าหมายในชีวิตได้ ส่วนเรื่องเงินคุณไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเกิดคุณทำด้วยความรัก คุณทำด้วยความสุขเดี๋ยวเงินมันจะมาหาคุณเอง เงินจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องหาเป้าหมายของเราให้เจอก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร พยายามดูอะไรก็ตามที่เราทำและเรารัก เราทำและเรารู้สึกมีความสุข เวลามันผ่านไปแบบเร็วมากเลย หรือไม่งั้นบางคนถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ก็ขอให้คุณรักในสิ่งที่คุณทำบางคนโชคดีแค่ไหนที่คุณได้มีงานทำนะช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยบางคนตกงานบางคนหางานทำแบบยากมากเลย คุณรักในองค์กรของคุณรักในบริษัทของคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนมันเป็นธุรกิจของตัวเองอาจจะมีบางครั้งทำให้เราเครียดบ้าง อาจจะมีบางครั้งทำให้เราเหนื่อยบ้าง แต่อย่าลืมว่าอาชีพที่เราทำอยู่ ธุรกิจที่เราทำอยู่มันก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราเลี้ยงครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นควรจะเห็นคุณค่าของมันควรจะขอบคุณมันว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดี บริษัทนี้งานนี้เป็นงานที่ดี ที่ทำให้เราได้มีอาชีพเลี้ยงตัวเอง ที่ทำให้เราได้เลี้ยงครอบครัวของเราเอง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยมีเป้าหมาย